รอฟังข่าวดี คู่รักมาราธอนคบนาน 8 ปี ฝ่ายชายวางแผนขอแต่งแล้ว แน่ใจแล้วว่าคนนี้แหละใช่เลย สำหรับคู่รักมาราธอน ลิลลี่ภัณฑิลากับชินชินวุฒิที่ตอนนี้คบหาดูใจกันมานานกว่า 8 ปีแล้ว มั่นใจว่าคือคนที่ใช่แน่นอน เพราะเพิ่งมีข่าว ซื้อเรือนหอหลังโตไปหมาดหมาดส่วนข่าวดีวิวาหวานจะใกล้เข้ามาแล้วหรือเปล่าล่าสุดหนุ่มชินก็ได้เปิดใจกับนายอินเตอร์เทนว่าตอนนี้การวางแผนเซอร์ไพรส์ขอฝ่ายหญิงแต่งงานในหัวแล้วแต่ขออุบตอบว่าจะขอเมื่อไหร่เพราะไม่อยากกดดันตัวเองและมั่นใจว่าลิลลี่จะโป๊ะไม่ได้แน่นอนทั้งนี้ชินยังได้แอบเมาส์แฟนสาวด้วยว่าช่วงนี้ก็จะเห็นสาวลิลลี่แต่งหน้ารอแต่งตัวสวยในทุกวันอย่างไรก็ต้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยนะคะส่วนจะมีข่าวดีเมื่อไหร่นั้นทีมงานจะรีบอัปเดตให้ทราบอย่างแน่นอน